เรนิมี่นี่สูงกว่าเอา เมาครับ เมาหรือเปล่าเมาครับ อ๋อ แล้วเตะซ้ำครับ โอเคครับอันนี้ชัดเจนครับ เตะซ้ำตอนพญาครุฑล้มครับ แต่ลูกเร็วมากครับมองไม่เห็นมองไม่ทัน ถึงว่าพญาครุฑลุกขึ้นมาเมาเลย เตะปลายคางไปก็ เจ็บโอ้ยเอาครับโดนคืนแล้วครับ สวยงามครับลูกนี้ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ พญาครุฑครับ ได้นับแล้วครับของจริงครับอันนี้ ซ้ายครับระวังครับ นี่ครับโดนเตะเขาจับขาเลยครับ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ เอาละครับ ยุติไปเลยครับใบแดงครับจบเลยครับ ไปเลยครับ ไปเลยครับ โอ้นิสัยแย่มากครับ โอ้แย่จริงๆครับ โอ้